ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday 2 นะครับสำหรับคราวนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง skill นะครับสำหรับECM สายบู๊นะครับซึ่งผมเล่นให้ดูแล้วในด่านของ Watchdog นะครับทีนี้จะมาดูเรื่องของ skill บ้างนะครับว่าสายนี้เนี่ยมี skill อะไรบ้างนะครับที่เห็นในคลิปกันนะ มา เริ่มต้นที่สายของ Mastermind ก่อนนะครับมีไม่เยอะนะครับMastermind ไม่ใช่พระเอกหลักของ skill สายนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ย ก็จะมีแค่ skill จำเป็นนะครับที่อาจจะต้องใช้ในการ stealth ด้วยนะครับเพราะสายนี้เนี่ยสามารถ stealth ได้นะครับแล้วก็สามารถบู๊ได้ด้วยนะครับ ก็จะมีพวก Cable Guy นะครับสำหรับการ stealth นะครับแล้วก็จะมี Endurance นะครับเช่นเดิมนะครับก็เพื่อ Stamina นะครับสามารถวิ่งได้นานขึ้นนะครับทั้งตัวเราเองแล้วก็เพื่อนในทีมด้วยนะครับ สามารถสั่ง ศัตรูที่ไม่ใช่ตัวพิเศษให้นั่งได้นะครับแค่นั้นนะครับไม่สามารถเอาเป็นพวกได้นะครับ skill นี้เนี่ยอัพมาเพื่อ ให้ เราสามารถ trade เพื่อนที่ถูกจับไปแล้วกลับมาได้เท่านั้นเองสำหรับการต่อสู้ที่ alert ไปแล้วนะครับที่เป็นแผน B อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถแลกเพื่อนกลับมาได้แม้ว่าจะไม่มีประชาชนอยู่แถวนั้นนะครับ Control Freak มีเผื่อไว้นะครับเผื่อว่าจำเป็นต้อง stealth แบบ Control Freak เนี่ยมันก็จะมีแบบของมันใช่ไหมก็เผื่อว่าต้องใช้นะครับก็มีให้ใช้นะครับ อันนี้นะครับเพิ่ม damage สักเล็กน้อยนะครับศัตรูพิเศษที่ถูก mark จะโดนโจมตีแรงขึ้น 15% นะครับแล้วก็ ความแม่นนะครับของปืนพกเพราะว่าสายนี้ใช้ปืนพกเป็นหลักนะครับ ความแม่นของปืนพกนะครับ มากขึ้น 10% นะครับแล้วก็การสลับปืนนะครับ ปืนพกอ่ะการสลับไปสลับมาเนี่ยจะเร็วกว่าปกติ 50% นะครับ โอเคในสายนี้นะครับEnforcer ก็จะมี skill พื้นฐานเช่นกันนะครับคือ Transporter นะครับ Transporter หลับ basic ก็ช่วยให้มีกระเป๋าอยู่บนหลังแล้ว เดินเร็วกว่าที่ควรจะเป็น 50% นะครับ รวมถึงการโยนกระเป๋าได้ไกลขึ้นด้วยนะครับในระดับ Ace นะเพิ่มอีก 50% นะครับ เพิ่ม damage อีกนะครับเมื่อมีศัตรูล้อมรอบเรา3ตัวขึ้นไปนะครับได้รับ damage เพิ่มขึ้น 30% ไม่สนใจอาวุธอะไรนะครับ ผลที่ได้รับจากการโดนระเบิดแสงนะครับลดลง 75% นะครับแล้วก็ อาวุธของเราเนี่ยสามารถใช้ในการขู่ศัตรูได้ 25% นะครับ การขู่นี้ถ้าใครไม่เข้าใจก็คือถ้ามันติดนะครับศัตรูก็จะกลิ้งหลบเราอะไรอย่างนั้นนะครับก็จะกลิ้งไปกลิ้งมานั่นแหละ พระเอกของงานนะครับสาย Ghost เลยนะครับอย่างที่บอกว่านี่เป็น ECM สายบู๊เพราะงั้นเนี่ย ECM ต้องมาเต็มนะครับ skill จำเป็นนะครับ skill วิ่งนะครับ จริงๆแล้วจะอัพเป็น basic ก็ได้นะครับแต่ว่าผมชอบอัพเป็นแบบ Ace เพราะว่ามันได้ ความเร็วในการวิ่งเพิ่มด้วยนะครับสายนี้เป็นสายที่วิ่งได้ค่อนข้างเร็วเคลื่อนที่ได้เร็วมากนะครับก็ อยากจะรักษาจุดเด่นตรงนี้ให้มันสุดๆเอาไว้นะ อันนี้สำหรับการตกจากที่สูงนะครับ อย่างที่เคยบอกในคลิปอื่นๆนะครับ ว่าถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะกระโดดจากชั้นบนลงมา ก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ skill นี้นะครับ ช่วยให้เพื่อนโดนยิงมากกว่าเรานะครับ 15% นะครับ มันถามว่าสำคัญไหมมันก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะครับ น่าจะ สำคัญตรงนั่นน่ะตรงระดับ basic มากกว่านะครับ คือถ้าเราไม่ได้ใส่หน้ากากเนี่ย concealment ของเราจะเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่า สายนี้มันใส่ชุดเกราะได้นะครับทำให้อาจจะมีปัญหาในการเล่นแล้วไป stealth อย่างเงี้ยแล้วใส่ชุดเกราะหนักไปอาจจะไม่โดนจับได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างน้อยควรจะมีระดับ basic นะ เก็บกระเป๋าเร็วนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ จะ basic หรือ ace ก็ได้นะครับ แต่ว่าควรมีอย่างน้อยหนึ่งขั้นนะครับ อย่างน้อยต้องเป็น basic นะ skill นี้มีไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้สำคัญอะไรนะ ข้ามไปเลยนะครับ สำหรับ jammer นะครับ เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับ ว่าจะ basic หรือว่าจะ ace ก็ได้นะครับ ระดับ basic นะครับ ก็คือเราสามารถพก jammer ได้ 2 ชิ้นนะครับ ระดับ ace นะครับ ก็คือ ระยะเว <coughs> ลาของ ecm Jammer แล้วก็ ecm Feedback เนี่ยจะนานขึ้น 25% นะครับ รวมถึงJammer เนี่ยสามารถใช้ในการ delay pager ของพวกการ์ดที่ล้มไปแล้วด้วยนะครับ ที่บอกเป็นทางเลือกเพราะว่าถ้าเราจะเป็น ace เนี่ยต้องใช้อีก 8 แต้มนะครับ ซึ่งอาจจะต้องไปดึงจาก skill อื่นมานะครับ ecm Overdrive นะครับ คือถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราเป็น ecm สายบู๊ก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าเอา jammer มาแล้วเปิดประตูไม่ได้มันก็ดูเสียชาติเกิดชอบกลนะครับ แต่ว่า ถ้า ใครอยากจะเอา 8 แต้มตรงนี้ที่ใช้เปิดประตูนะครับ มาไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ จริงๆมันก็เล่นได้แหละเพียงแต่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ ผมก็เลยเลือกที่จะขอเปิดประตูได้ดีกว่านะครับ ระดับ basic นะครับของ ecm Overdrive นะครับ ก็คือ Jammer มีระยะเวลานานขึ้น 25% นะครับ ในระดับของ Ace เนี่ย ecm Jammer ครับสามารถใช้ในการเปิดประตูที่ต้องใช้คีย์การ์ดได้นะครับ แต่ถ้าเจอประตูที่ต้องใช้คีย์การ์ดแล้วไม่มี skill นี้ก็ไปหาคีย์การ์ดมาเสียบก็เปิดได้เช่นกันนะครับ ข้อควรระวังนะครับecm Jammer นะครับที่เอาไปแปะ แทนคีย์การ์ดจะไม่สามารถใช้เป็น ecm Feedback หรือว่า ใช้รบกวนสัญญาณอื่นๆได้นะครับ ก็คือใช้แล้วหายไปเลยนะครับecm Feedback นะครับ แนะนำให้อัพสุดเช่นกันนะครับ ระดับ basic นะครับก็คือ เมื่อเราใช้ ecm Jammer แล้ว โอเค มันจะ loop นะครับ ก็ คืออย่างนี้ รู้สึกลำบากใจทุกครั้งที่จะต้องพูดถึง skill นี้นะครับ มันจะพูดแล้วงงๆนะ ecm Jammer เนี่ยพอแปะไปครั้งแรกมันจะกวนสัญญาณรอบๆใช่ไหมพอกดอีกครั้งหนึ่งมันจะกลายเป็น feedback นะครับ เจ้า feedback นี้เนี่ยมีโอกาส 50-100% ครับที่จะรบกวนศัตรูภายในระยะ 25 เมตรนะครับ ในระยะเวลา 1.5 วินาทีนะครับ มันก็จะ loop วนๆไปนะครับ ก็จะเห็นคนนู้นคนนี้ปวดหัวไปทั่วนะครับ บางตัวจะถอดหมวกด้วยนะครับ ก็ทำให้เราสามารถยิงได้ง่ายขึ้นนะครับ พวกศัตรูที่เป็น shield ก็เช่นกันนะครับ ที่มันถือโล่เดินๆมาเนี่ย พอมันปวดหัวปุ๊บมันจะยกโล่ขึ้นนะครับ ทำให้เราสามารถยิงได้ง่ายขึ้นนะครับ ECM Feedback มีระยะเวลา 15-20 วินาทีนะครับ ส่วนระดับ Ace ที่บอกว่าให้อัพเนี่ย เพราะว่าเราต้องการความสามารถอันล่างสุดของมันนะครับ เอาอันบนก่อน อันบนเนี่ยก็คือเราสามารถกดJammer และ Feedback ได้เขาเรียกอะไรอะ เราสามารถ Interact ได้ทันทีนะครับ แล้วก็ Feedback เนี่ยมีระยะเวลาที่นานขึ้น 25% นะครับ สิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือ มีโอกาส 100% เลยนะครับ ก็คือชัวร์ๆนะครับว่า ทุกๆ 4 นาทีเนี่ย ECM Feedback จะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเราพกไป 2 อันใช่ไหม เราก็จะสามารถสลับใช้ได้นะครับ Fugitive Fugitive ก็ มี skill จำเป็นจริงๆก็แค่อันเดียวนะครับ ซึ่งก็อยู่บนสุดนะ แต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับ อันล่างนี้นะครับ จริงๆใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ จะประหยัดแต้มก็ได้ แต่ก็ประหยัดได้แต้มเดียวนั่นแหละนะครับHidden Blade นะครับ ก็คือ ถ้าเป็น basic เนี่ยจะทำให้ค่า concealment ของอาวุธประชิดเราเพิ่มขึ้นอีก 2 นะครับ ซึ่งสายนี้ไม่ได้ใช้ concealment นะครับ จริงๆสามารถข้ามได้นะ แต่ว่าผมติดนิสัยในการมีมันเอาไว้นะครับ ถ้าจะไม่ใช้ คืออย่างนี้ ที่ผมต้องการจริงๆคือระดับ Ace นะครับ แต่ถ้าไม่อยากจะ Ace ของอันนี้ ก็มา Ace อันนี้แทนก็ได้นะครับ แต่ว่าการจะขึ้นระดับสูงๆมันก็ต้องใช้แต้มเหมือนกันไง ก็ ต้องหาที่ลง skill อยู่ดีนะครับ อันนี้นะครับสำหรับคนที่ คิดว่าจะใส่ชุดเกราะ ballistic นะครับ ก็อัพเป็น Ace เอาไว้เลยนะครับ แต่ว่าสายนี้ไม่เหมาะกับการใส่ชุดเบาอยู่แล้วสำหรับผมนะ แต่เดี๋ยวเราจะค่อยไปว่ากันทีหลัง เอาเป็นว่าผมแนะนำว่าให้ใส่ชุดเกราะ อะไรก็ได้แล้วกัน แล้วแต่ความชอบนะครับ ทดไว้ในใจ เดี๋ยวจะกลับมาคุยเรื่องชุดเกราะอีกครั้งหนึ่งนะครับ Six Sense นะครับ มีไว้งั้นๆ จริงๆก็มีไว้งั้นๆ คือพยายามหาประโยชน์ให้ตัวเองใน รอบที่จะเป็น จำเป็นจะต้อง stealth นะ แล้วก็ ถามว่าระดับ Ace อัพแล้วคุ้มไหม มันก็ไม่คุ้มหรอกครับ คือระดับ Ace เนี่ยบอกเอาไว้ว่าเราสามารถหยิบ item ได้ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ใส่หน้ากากใช่ไหม ซึ่งด่านที่เราสามารถไม่ใส่หน้ากากแล้วเดินไปหยิบของได้ก็มีน้อยมากนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามีประโยชน์มากขึ้นนะครับ เพราะว่ายังไงผมก็ต้องหาแต้มมาลงอยู่แล้ว แล้วก็ skill อื่นก็ไม่มีอะไรที่มีประโยชน์อยู่ดีนะครับ ในความรู้สึกผมนะ เพราะมันไม่ใช่สายที่เราต้องการนะครับ อันนี้นะครับ เช่นกันนะครับ อย่างที่บอกครับว่า skill เดียวที่จำเป็นนะครับของ Fugitive คือ skill บนสุดนะครับ เพราะงั้นเนี่ยข้างล่างอัพอะไรก็ได้ตามใจอยู่แล้วนะครับ ไม่มี skill ไหนที่ถูกทางอยู่แล้วนะ อันนี้นะครับ Run and Gun นะครับ จะช่วยให้การเคลื่อนที่ปกติเนี่ยเพิ่มขึ้น ไม่ใช่การเคลื่อนที่ปกติ การเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับ เร็วขึ้น 10% นะครับ แล้วก็เมื่อเราเล็งปืนนะครับ ความเร็วในการเดินของเราจะไม่ลดลงนะครับ อันนี้นะครับก็อัพมางั้นๆนะครับ damage ที่พวกชาวแก๊งโจมตีเราลดลง 10% นะครับ skill นี้แนะนำว่ามีก็ดีนะครับ คือก็ดีกว่าอย่างอื่นที่สามารถมีได้นะครับระดับ basic เนี่ยก็คือเมื่อเลือดเราเหลือ0นะครับแทนที่เราจะลงไปนอนกับพื้นเนี่ยเราก็จะสามารถสู้ต่อได้อีก3วินาทีนะครับ ก็จะเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็ว 60% ของปกตินะครับซึ่งสายนี้เดินเร็วอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยต่อให้เหลือแค่ 60% ก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังสามารถไปไหนมาไหนได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ระดับ Ace นะครับ ก็ เพิ่มความสามารถเข้ามานะครับแนะนำว่าถ้าจะใช้ทั้งทีให้ Ace ไปเลยนะครับ ระดับ Ace เนี่ยบอกว่าเราสามารถยิงได้โดยที่ไม่ต้อง reload นะครับแล้วก็ แทนที่จะสามารถยืนต่อได้3วินาทีอย่าง basic เนี่ยก็จะกลายเป็น6วินาทีแทนนะครับก็คือนานพอสมควรละ แปลว่าถ้าผมเล่นสายนี้แล้วผมโดนยิงจนเลือดเหลือ0ผมจะสามารถยิงอัดเท่าไหร่ก็ได้นะครับเท่าที่ผมพอใจภายใน6วินาทีนะครับ แค่นั้นนะครับซึ่งก็มีประโยชน์มากทีเดียวสำหรับตัวที่ใกล้ตายนะครับเช่น อาจจะเลือดเหลือน้อยแล้วนะครับแล้วก็ สู้ไม่ไหวแล้วจริงๆอย่างเงี้ยโดนยิงปุ๊บก็ไม่ต้องหลบครับไม่ต้องวิ่งหนีก็ลุกขึ้นมาสาดกระสุนอัด บูลโดเซอร์ให้ตายไปเลยก็ยังได้ครับเพราะว่าเราไม่ตายมากกว่านั้นแล้วล่ะนะครับเราก็รอเพื่อนมาชุบนะครับหลังจากที่เราล้มนั่นแหละ skill นี้แนะนำให้มีนะครับอย่างที่บอกว่าเราเล่นปืนพกนะครับน่าจะเป็น skill เดียวที่จำเป็นนะครับ ก็คือ ถ้าหากว่าเราใช้ปืนพกยิงโดนศัตรูนะครับเราจะได้บวก damage 10% นะครับเป็นระยะเวลา2วินาทีนะครับสามารถ stack ได้4ครั้งซึ่งนั่นหมายความว่าสามารถแรงสุดได้40% เพียงแต่ว่าเจ้า4นัดนั้นเนี่ยจะต้องอัดเข้าไปติดๆกันภายใน2วินาทีนะครับ ทด skill นี้ไว้ในใจเช่นกันเดี๋ยวจะมาพูดถึงใหม่นะครับระดับ Ace ก็คือ แทนที่จะเป็น2วินาทีให้เปลี่ยนเป็น8นะครับสำหรับใครที่จะใช้ปืนพกที่ยิงได้ค่อนข้างช้านะครับก็ แนะนำให้ Ace แล้วกันนะครับแต่ถ้าจะใช้ปืนพกที่สามารถยิงได้เร็วก็ basic ก็ได้ครับแต่ว่า ถ้าแต้มเหลือก็ Ace ก็ได้นะมันก็สบายใจดีเพราะว่าเราก็ไม่มีอย่างอื่นให้อัพแล้วนะครับมันก็ ค่อนข้างสุดแล้วทีเดียว อย่างที่เห็นครับลักษณะของสายนี้ครับก็คือใส่ชุดเกราะ ballistic สักอย่างนะครับใช้ปืนพกนะครับ พก jammer ไปนะครับแล้วก็กด feedback นะครับทีนี้เนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องที่ว่าแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไปในทีมที่ไม่มีใครเอากระเป๋ายาไปจะทำยังไงนะครับนั่นคือหน้าที่ของ perk นะครับ perk ที่ผมใช้คือ Gambler นะครับเจ้า Gambler เนี่ยก็คือเขาเรียกอะไรอะ นักพนันนะครับเจ้า Gambler เนี่ยความสามารถหลักๆของสายนี้นะครับก็คือเมื่อผมเก็บกระสุนที่พื้นนะครับผมจะได้เลือดด้วยนะครับซึ่งถ้าอัพมาจนถึงตรงกลางแล้วเนี่ยทั้งผมและทีมจะได้เลือด เช่นกันนะครับซึ่งนั่นเป็นการช่วยทีมมากทีเดียวเหมือนกับว่าต่อให้เราไม่พกกระเป๋ายาไปแต่เพื่อนก็ยังสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยการให้เราเก็บกระสุนนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามีกระสุนกองอยู่เยอะๆแล้วเราวิ่งเข้าไปเก็บคนเดียวหมดเลยอันนั้นไม่ได้นะครับ มันต้องเว้นระยะห่างนะครับสักนิดนึงนะครับมาดู skill กันมาดู perk กันนะครับ สำหรับ perk ขั้นแรกเลยนะครับก็คือ ถ้าผมเก็บกระสุนนะครับกระสุนนี้ไม่รวมกระเป๋ากระสุนของEnforcer ที่เอามาวางให้นะครับเฉพาะกระสุนที่ drop จากศัตรูนะครับถ้าผมเก็บเนี่ยผมจะได้เลือดนะครับเฉพาะผมคนเดียวนะ ได้8ถึง12แต้มนะครับ สามารถใช้ได้4วินาทีสามารถใช้ได้1ครั้งนะครับนั่นหมายความว่า4ครั้งเก็บเลือดเพิ่ม4ครั้งเก็บเลือดเพิ่มนะครับจะเป็นอย่างนั้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้ามันกองเยอะๆแล้วผมวิ่งเข้าไปกระโดดใส่เลยเนี่ยเก็บทีเดียว5อันภายใน4วินาทีเนี่ยก็จะเพิ่มแค่ครั้งเดียวเช่นกันต้องเป็นช่วงนะ อันนี้ headshot แรงขึ้นนะครับ เมื่อผมเก็บกระสุนนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะเหมือนกับว่าถ้าผมเก็บกระสุนแล้วกระสุนส่วนหนึ่งจะไปอยู่ที่เพื่อนด้วยนะครับก็คือเราแบ่งกระสุนให้นะครับความสามารถนี้เนี่ยจะเกิดขึ้น5วินาทีต่อ1ครั้งนะครับก็คือเราเก็บกระสุนแล้วเพื่อนได้กระสุนด้วยนะครับ น่าจะอย่างนั้นนะครับคือผมรีบอ่านนะมันอาจจะมีอ่านผิดบ้างนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับจริงๆผมขออ่านข้ามเป็น13579ก็ได้มั้งเพราะว่า พวก perk เลขคู่มันจะเหมือนเดิมตลอดนะครับ อ่ะโอเคข้ามอันนี้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเก็บกระสุนแล้วผมได้เลือดเพิ่มเพื่อนร่วมทีมจะเพิ่มด้วย 100% เหมือนกับที่ผมได้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ โอเค จากที่เคยได้เลือดอยู่แล้วใช่ไหมก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นอีก4แต้มนะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับก็คือเพิ่มเข้าไปอีก4นะครับเท่านั้นเองนะครับจะเห็นว่า วิธีการเล่นสายนี้ก็คือ สรุปเลยนะครับก็คือ ใส่ชุดเกราะ ballistic นะครับถือปืนพกนะครับไล่ยิงชาวบ้านนะครับแล้วก็เอา ecm feedback นะครับคอยปั่นป่วนศัตรูเรื่อยๆนะครับเก็บกระสุนทุก4วินาทีเพื่อให้เราและเพื่อนมีกระสุนและ เลือดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เท่านั้นเอง ทีนี้เนี่ย จะมาพูดถึงเรื่องของปืนกันสักนิดหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่าสายนี้เนี่ยไม่สามารถหลบได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันสายนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ concealment เหมือนสายที่แล้วนะครับที่ผมทำที่ใช้สาย special นะครับเพราะงั้นเนี่ยสามารถใส่ชุดเกราะหนักอันไหนก็ได้นะครับ ภายใน3อันนี้ ซึ่งก็ ยังไงซะ dodge ก็สูงอยู่แล้วแต่ว่าส่วนที่ต่างกันคือเรื่องของความเร็วนะครับ ความเร็วในการเดินและเกราะที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งก็สามารถเลือกได้อันนี้จริงๆมันก็ลดลงแค่2นะครับ แล้วก็ มันจะวิ่งแล้วเหนื่อยได้เร็วขึ้นแต่ว่าได้ armor เพิ่มขึ้นอีก20นะครับอยู่ที่ว่าใครให้ความสำคัญกับการวิ่งหรือว่าให้ความสำคัญกับ armor มากกว่าเท่านั้นเองนะครับสำหรับส่วนของปืนพกนะครับ ผมแนะนำอันนี้คือแนะนำนะแต่ไม่ต้องใช้ตามก็ได้นะครับไม่ได้บังคับนะผมแนะนำปืนกระบอกนี้นะครับเพราะว่า เจ้ากระบอกนี้เนี่ย มีกระสุน maximum อยู่ที่ 140 นะครับ แล้ว damage ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ที่สำคัญคือมันสามารถยิงแล้วรัวได้นะครับ ซึ่งถ้าเอาไปใช้คู่กับ Swan Song นะครับ ซึ่งมันสามารถยิงได้โดยไม่ต้อง reload นะ มันจะ สามารถยิงอัดได้ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างเร็วมากนะครับ ดีกว่าใช้พวก Desert Eagle ที่ยิงช้า หรือว่าใช้พวก Revolver ที่ยิงค่อนข้างช้านะครับ แนะนำว่าอัดอันนี้ไปเลยก็ได้ หรือว่าจะใช้สายอื่นก็ได้ครับ ไม่มีปัญหานะ skill ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องใช้ปืนอะไรนะครับ แต่ขอเป็นปืนพกนะ ขอเป็นปืนพกนะครับ ในส่วนของปืนหลักนะครับ ปืนหลักจริงๆใช้อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมเน้นไปที่ ปืนที่ไม่จำเป็นต้องใช้บ่อย เพราะว่าเราจะใช้ปืนพกถูกไหม ต้องเป็นปืนที่ไม่ได้ใช้บ่อย แล้วก็ยิงครั้งเดียวศัตรูตายหลายตัว เพื่อให้ผมสามารถวิ่งเข้าไปเก็บกระสุนได้นะครับ ซึ่งก็ไม่พ้น grenade launcher ครับ ซึ่งก็จะมี2เวอร์ชันนะครับ จะมีเวอร์ชันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันเก่าแล้วยิงได้ทีละนัดนะครับ กับเวอร์ชันใหม่ ซึ่งผมไม่มีนะครับ อันนี้นะครับ magazine มันจะมีอยู่ 6 นัดนะครับทำให้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการ ต้องเติมกระสุนเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอันนี้แนะนำให้ใช้อันนี้มากกว่า แต่ผมไม่มีก็เลยเป็นอันเก่านะครับ แค่นั้นมั้งหมดแล้วนะครับสำหรับสายนี้ โอเค หมดแล้วนะครับ ก็ลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกเอาไว้นะครับอ่ะก่อนจากนะครับ ฝากสปอนเซอร์ด้วยทั้ง2เจ้านะครับ ผมว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็หลายคนเลยที่ต้องได้ยินคำนี้แล้วปิดคลิปนะครับ ฟังก่อนสิเขาเป็นสปอนเซอร์นะครับ ทั้งร้านเกม Steam Store นะครับ แล้วก็ร้านทีละนิดนะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์นะเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์บ้างนะครับ คือมีคนดูคลิปหลายพัน แต่ว่ามีคนกดไลค์อยู่100 200นะครับ เสียกำลังใจเหมือนกันนะเนี่ยนิดนึงนะครับ ก็แวะไปกดไลค์กันบ้างนะครับ ซื้อของบ้างจะดีมากนะครับ แล้วก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าติดตาม Payday นะครับDLC ใหม่ๆได้ที่ Steam Store นะครับ หวังว่าในอนาคตอันใกล้นะครับ เราจะได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน เนาะผ่านทาง Steam Store นะครับ ยังไม่ได้คุยกับสปอนเซอร์เลยนะครับ ผ่านมาหลายคลิปแล้ว แต่ว่า คือผมวุ่นๆกับการทำหลายๆอย่างนะครับ เพราะงั้นก็อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ว่า ไม่นาน เดี๋ยวน่าจะมีอะไรออกมาให้ดูกันเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้จะกลับมาอ่านนะครับ อยากดูสายไหนเป็นพิเศษหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ถ้า DLC ที่ผมมีมันอำนวยก็จะทำให้ นะ เดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ